สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Vickky Tarot นะคะ วันนี้หมอน้องจะมาทำนายดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีพิจิก หรือลัคนาราศีพิจิก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็ ขอบคุณนะคะที่เข้ามากดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับหมอน้องนะคะ สำหรับเออชาวส่องก็สามารถเข้ามาดูได้เหมือนกันนะคะ ชาวส่องราศีพิจิกนะบางทีคุณอาจจะอยากรู้ว่าแฟนของคุณอาจจะเป็นชาวราศีพิจิก คุณก็อยากรู้ว่า เออ ช่วงนี้เขาเป็นไงบ้างนะหรือว่า เออ คุณกับเขาอะจะไปกันได้รอดไหม <laughs> หรือโอเคไหมในปีนี้นะคะ อ่ะ อืม หมอน้องมีไพ่ นะคะ ที่จะมาทำนายก็คือไพ่ทาโร่นะคะ แล้วก็ไพ่ Moonology Oracle แล้วก็ Romance Angel Oracle นะคะ ก็จะ เป็นการทำนายแบบ Celtic Cross นะคะ คุณสามารถที่จะดูได้ทั้ง แบบตะวันตกแล้วก็แบบแบบไทยก็คือแบบผูกดวงแบบลัคนาราศีนะคะ แต่ว่าการผูกดวงนี้คุณต้องรู้แล้วว่าคุณเป็นลัคนาราศีอะไรนะคะ ถึงจะเข้ามาดูได้นะ อ่ะ เดี๋ยวหมอน้อง มาเริ่มดูกันเลยนะคะ Six of Cups อืม หกถ้วยนะคะ Eight of Swords Eight of Swords แปดดาบ สองดาบ อืม อย่าเพิ่งตกใจนะคะ ทำไมมีดาบเยอะเนาะ สิบดาบมาอีก โอ้ อืม ห้าเหรียญ Temperance King of Wands อืม Knight of Cups Nine of Cups เมื่อกี้มี Knight of Cups อัศวิน ถือถ้วยและอันนี้เก้าถ้วยนะคะ แล้วก็ Ace of Cups อืม ชาวราศีพิจิกในปีนี้นะคะ ที่ผ่านมาหลายท่านนะ อาจจะแบบว่า เหมือนกับไม่ค่อยพอใจกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมาสักเท่าไหร่นะคะ อืม มันอาจจะมีการที่คุณได้จบความสัมพันธ์กับใครบางคนไปนะคะ แล้วคุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณโดนหักหลัง คุณเหมือนกับว่าคุณรู้สึกพ่ายแพ้นะ เจ็บปวดโดนแทงข้างหลังอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เนาะ บางท่านถ้าเกิดเป็นคนที่แต่งงานแล้วและเคยหย่าร้างมาก่อนเนี่ย มันเหมือนกับว่าบาดแผลนะมันยังอยู่ มันยังแบบว่าเจ็บปวดอยู่ในใจของคุณนะคะ แต่ว่าคุณได้ไพ่หกถ้วยนะ ในสถานะของคุณใบแรกคือสถานะของคุณก็คือ คุณได้หวนคิดไปถึงคนรักเก่าของคุณก็ได้นะคะ หรือว่าเพื่อนเก่าของคุณหรือเป็นรักที่ต่างวัยเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมันอาจจะมีการจบไปแล้วก็ได้นะ แล้วก็ มีการบล็อกกันไปนะคะ นะ แล้วก็เหมือนกับว่าลังเลที่จะเลือกว่าจะเอายังไงดีนะ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่ามีเหมือน มีก็เหมือนไม่มี นะคะ บางครั้งมันเหมือนกับว่าเออ เขาไม่ค่อยเข้าใจเราหนึ่งด้วย แล้วก็อาจจะมีปัญหาทางด้านการเงินด้วยนะคะ หรือมันเป็นความรู้สึกที่ว่าเรารักเขาข้างเดียวก็ได้นะ อืมคืออันนี้คือเป็นความรู้สึกที่เราคิดไปเองนะคะ เออในในช่วงปีนี้นะอาจจะมีคนรักเก่ากลับมาก็ได้นะ เพราะมันมีหก หกถ้วย นะคะ แต่ว่าตัวของคุณเองนั้นอาจจะยังไม่อยากเปิดรับคนคนนี้นะคะ อืมเหมือนกับว่าเราไม่อยากได้ความรักเก่าๆแล้วอะ เนาะ เรา ยังไม่พร้อมนะ หรือไม่ก็ก็ถ้าเกิดมันยังคาราคาซังอยู่กับคนเก่าเนี่ย เราไม่อยากที่จะเผชิญกับปัญหาเดิมๆอ่ะหรือหรือเราไม่พร้อมที่จะแก้ปัญหานะคะ อืม ก็เลยปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ไป Temperance มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะ ก็คือตัวคุณเองก็อาจจะ move on ได้นะคะ หรือว่าตัวของเขาก็อาจจะเห็นว่าคุณไม่ได้ชอบเขาแล้วหรืออะไรเขาก็อาจจะ move on ไป นะ แต่ว่า King of Wands มันก็จะมี คนเข้ามาเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะ แต่คุณก็ต้องดูให้ดีนะคะ แล้วก็อาจจะมีอัศวินถือถ้วยเข้ามาด้วยสำหรับคนโสดนะ เออ หรือไม่โสดก็แล้วแต่นั่นแหละ เออ อัศวินถือถ้วยก็อาจจะเจ้าชู้นิดนึงนะคะ เออ เป็นคนใจเย็นนะคะ สบายสบายชิวๆอะไรอย่างเงี้ย ดูเป็นคนใจดี แล้วก็มีเสน่ห์มากด้วยนะคะ แต่ตัวของเขาเองนั้น นะ ก็อาจจะเออเป็นชาวธาตุเดียวกับคุณนะคะ ได้แก่มีนกรกฎพิจิกเนี่ยนะนะ อ่าในในสามราศีเนี่ยนะคะ อืม เขาก็แบบว่าเป็นคนที่ ที่เหมือนกับว่า ก็มีเสน่ห์นะ คนมีเสน่ห์บางทีก็มีความเจ้าชู้บ้างนะคะ เป็นธรรมดาเนาะ เออ และอีกคนนึงก็อาจจะเป็นคนที่เหมือนใจร้อนนิดนึง มี passion สูงอะไรอย่างเงี้ย เวลาอยากจะเข้ามาชอบเราก็แบบจะบุกเลยนะคะ บุกแบบอยากจะอยากจะ ให้ได้เดี๋ยวนั้นเลยอะไรประมาณเนี้ย เป็นคนใจร้อนนิดนึงนะ อ่ะ ให้ระวังว่าสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเรามีคนเก่าแล้วมันมีความรักครั้งใหม่เข้ามาเนี่ย ให้ระวังจะเป็นความรักซ้อนนะคะ แต่ตัวของคุณเองเนี่ยหมอน้องมองว่าเรื่องความรักคุณสามารถที่จะจัดการได้นะ เพราะว่าเหมือนกับว่าคุณเป็นคนเข้มแข็งแล้วก็ คุณเป็นคนรักตัวเองอะ่ะ เพราะว่าได้เก้าถ้วยนะ Nine of Cups คือความรักที่มีให้กับตัวเองนะ แต่ต้องระวังรักซ้อนนิดนึงนะ ว่าเดี๋ยวคนเก่าก็จะกลับมาแล้วคน แล้วมันก็เหมือนกับจะมีรักใหม่เข้ามาด้วยเนี่ยนะ มันมี Ace of Cups เนี่ยหนึ่งถ้วยเนี่ย Ace of Cups นะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นคนใหม่เลยก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนเก่ากลับมาแล้วเป็นความรักใหม่ก็ได้ในปีนี้เนาะ แล้วก็ต้องระวังให้ดี เพราะว่าเราเหมือนกับว่าเราก็จะเลือกไม่ได้ลังเลในความสัมพันธ์นี้นะคะ ว่าจะเอายังไงกันดีนะ อืม แต่มีความรู้สึกว่าคุณอาจจะเลือกคนใหม่มากกว่าคนเก่านะ เพราะว่าคนเก่ามันอาจจะทำให้แบบว่าคุณเจ็บมามากแล้วอะไรประมาณนี้ แล้วก็ เหมือนกับตัวเราเหมือนกับไม่อยากที่จะไปทนกับปัญหาเดิมๆอะนะคะ อืม เนี่ยมันมีปัญหาแล้วมันเหมือนเป็นรักต้องห้ามอะ คือต่อให้กลับมามันก็ยังมีปัญหาเดิมๆอยู่นะคะ คุณก็เลยคิดว่าคุณ move on เนี่ย Temperance เนี่ย move on ไปเลยดีกว่านะ แล้วก็คุณก็อาจจะไปเจอใครสักคนหนึ่งที่เหมือนเข้าใจคุณมากกว่าก็ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูไพ่ใต้สำรับนะคะสำหรับชาวราศีพิจิก โอ้ The Empress อืม คุณไม่ต้องห่วงหรอกนะว่าความรักของคุณจะไม่ดี ถ้าคุณเป็นสุภาพบุรุษแล้วเข้ามาดูนะคะ ก็มีแบบดวงนารีอุปถัมภ์นะ เออไพ่ The Empress แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คุณก็จะได้เจอกับ ใครสักคนหนึ่งที่ปฏิบัติกับคุณเหมือนกับว่าคุณเป็นเจ้าหญิง หรือว่าเป็นคุณนายอ่ะ The Empress นี่คือจักรพรรดินีเนาะ คุณก็จะแบบว่ามีความรักที่ดีๆนะ แล้วตัวของคุณเองเนี่ย เวลาที่คุณมีความรักคุณก็เอาจะจะเอาใจใส่และดูแลคนรักของคุณอย่างดี มีความเอื้ออาทรให้กับคนที่คุณรักเสมอๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้มาดูไพ่ Oracle บ้าง ต้องขออภัยนะคะที่หมอน้องมาทำคลิป ล่าช้าไปนิดนึง เนื่องจากหมอน้องติดภารกิจนะ จริงๆต้องทำไปตั้งแต่ เดือนมกราแล้วเนาะ หรือว่าธันวาแล้วเนาะ อ่ะ Deception แล้วก็ Reconciliation เออ อ่ะ หมอน้องมีความรู้สึกว่าอ่ะหลังจากที่มี Reconciliation นี้หมอน้องมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดใครที่ทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักของคุณมาช่วงข้ามปีเนี่ยนะคะนะ หมอน้องว่า คุณมีสิทธิ์ที่จะคืนดีกับคนรักของคุณได้นะแล้วเขาจะกลับมาอ่ะมีมีใครบางคนน่ะที่จะกลับมาในชีวิตของคุณแต่ต้องระวังนะว่าเขาอ่ะ อืมจะมาหลอกคุณหรือเปล่านะแต่หมอน้องก็มองว่า อันนี้มันอาจจะหมายถึงว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกก็ได้เขาชอบใส่หน้ากากหาเราอะไรประมาณนี้ชอบพูดอะไรที่มันตรงข้ามกับความรู้สึกของเขาเช่นเขาเขารักเราแต่เขาบอกว่าไม่รักเรานะ Calling in your soulmate ก็คือ ถ้าเราอยากได้ soulmate ของเราเราก็พยายามที่จะดึงดูดหรือว่า อธิษฐานนะคะขอคนที่เป็น soulmate อะเข้ามาในชีวิตของเรา retreat นะมีโอกาสที่จะได้ เออเนี่ยกลับมากับคนเก่ากลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีๆกับคนเก่านะอาจจะได้ไปเที่ยวกันสองต่อสองเนาะ อืมเหมือนตัดขาดจากโลกภายนอกไปอยู่ด้วยกันสองคนเออเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ไอ้ถ้วยถ้วยหนึ่งถ้วยที่บ้านเนี่ยมันก็อาจจะเป็นคนเก่าที่จะกลับมาก็ได้นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกเนาะอืม อืมแต่เมื่อกี้หมอหมอหมอน้องมองว่าจะเป็นคนใหม่เข้ามาเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกให้ดีนะว่าเนี่ยเพราะว่าคนเก่าจะกลับมาแล้วคนใหม่ก็มีด้วยเนาะ อืมช่วยไม่ได้จริงๆเราอยากจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ทำไมล่ะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดู Moonology Oracle นะคะ น้องไม่ได้เกิดราศีนี้นะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวหลายคนคิดว่าทำไมหมอน้องแบบบอกว่า มามาอวยตัวเองหรือเปล่าอะไรไม่ใช่นะคะ หมอน้องเกิดราศีตุลนะลัคนาราศีตุล Work through your fears อืมเนี่ยมันได้ไพ่ของคุณเองเลยเนี่ย New Moon in Scorpio เห็นไหม New Moon ในราศีพิจิกแล้วก็ Prosperity Rise Ahead โอ้ไพ่ดีมากเลยอะ อ่าอีกใบหนึ่ง Hold your vision อืม หมอน้องมองว่านะ คุณกำลังกลัวอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อย่ากลัวนะ อย่ากลัวจริงๆแล้วแมลงป่องเนี่ย เป็นอะไรที่ เอาหมอน้องบอกตามตรงเลย ก็คือเหมือนกับชอบอวดชอบชูหางว่าตัวเองเก่งอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่จริงๆว่าตัวเองมีพิษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็น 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 เป็นลักษณะของแมลงป่อง แล้วก็เป็นเหมือนกับว่า เออ ส่วนมากเวลาที่เขา เขาชอบพูดว่ามาละ เออ ราศีนี้ก็เหมือนเป็นคนที่ชอบอวดชอบโชว์อะไรอย่างนี้นิดนึงนะ แล้วมันก็เหมือนแต่จริงๆแล้วเนี่ย ในความอวดและในความโชว์ เพื่อที่จะแสดงว่าตัวเองกล้าอะไรเงี้ย มันมีความกลัวอยู่ในนั้น เออ ซึ่ง ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นความกลัวอะไร ในที่นี้หมอน้องว่าน่าจะเป็นเรื่องของความรัก คุณกลัวอะไรบางอย่าง เออ เช่นแบบว่ากลัวว่าเขาจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็จะเดินหน้าไม่ได้นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นให้คุณจัดการกับความกลัวของคุณก่อนนะ Prosperity lies ahead นะคะ อ่า มันมี เอ่อ ความมั่นคง นะ หรือว่าความมั่งคั่งอะ รอคุณอยู่ ไม่ว่าจะเรื่องความรักหรือเงินทองนะ แต่นะ ใน ในหน้าที่นี้หมอน้องพูดถึงเรื่องความรักก็น่าจะหมายถึงว่า ความรักอ่ะมันกำลังรอคุณอยู่นะ ความสมบูรณ์ ความสมบูรณ์แบบของความรักมันกำลังรอคุณอยู่นะ Hold your vision แต่ตอนนี้คุณจะต้องเหมือนกับว่าอ่ะ ปรับมุมมองของคุณใหม่นะฮะเออ หมายถึงว่าคุณก็น่าจะหมายถึงว่าเราต้องมองโลกในแง่ดีนะคะ หรือว่าเออ ปรับทัศนคติของเราเกี่ยวกับความรักนะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ หมอน้องก็ขอจบคำทำนายไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดู คลิปของหมอน้องนะคะ แล้วก็ฝากคลิปพิกาเด็กด้วยนะคะ ก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์เข้ามาที่ไลน์แอดที่หมอน้องให้ไว้ด้านล่างนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ